นะฮะ คุณหมอวินัยครับอยากจะเสริมอะไรนิดหนึ่งไหมครับ
คือจริงๆแล้วถ้าเรานึกภาพว่าถ้าสมมติคนไปดูคอนเสิร์ตอาจจะเป็น นักศึกษาแพทย์หรือเป็นหมอจบใหม่พยาบาลจบใหม่
ครับ
แล้วเกิดศรัทธาเห็นความดีของคุณหมอสงวน จริงๆนอกเหนือจากที่คุณหมอพิชัยพูดถึงก่อนเสียชีวิตในคุณหมอสงวนฝากไว้ว่าอยากจะเห็น การรักษาพยาบาลของคนเราในปัจจุบันที่มัน คำนึงถึงความเป็นมนุษย์ คือต้องเรียนว่าคุณหมอสงวนเนี่ยเวลาไม่สบายแล้วไปพบการดูแลแบบตะวันตกมันค่อนข้างจะแห้งแล้ง การตั้งมูลนิธิมิตรภาพบำบัดเนี่ยคือการเอา ไอ้ปณิธานหรือว่าอุดมการณ์ที่อยากจะเอา คนที่มีความทุกข์ด้วยกันเช่นคนที่เป็นมะเร็งด้วยกันเป็นเพื่อนด้วยกันมีโอกาสได้มาพบกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันคนที่มีจิตศรัทธาอยากจะมาช่วยในเรียกว่าจิตอาสานะครับนะทำให้กระบวนการในการดูแลคนไข้นอกเหนือจากดูแลทั้งเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บและดูแลจิตใจด้วยนะครับนะตรงนี้ถ้าเกิดเรานึกภาพว่าถ้าเกิดมีนักศึกษาแพทย์หรือว่าคนจบเป็นหมอพยาบาลคนที่อยู่ในวงการหรือใครก็แต่นะครับประชาชนเห็น
ครับ
ปฏิทานแนวคิดแล้วอยากจะมาช่วยเป็นจิตอาสาไปร่วมโครงการต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ในแง่ของการสร้างความรู้สึกของสังคมที่มีความเอื้ออาทรต่อกันนะครับนะการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันซึ่งสังคมเราตอนนี้ต้องเรียกว่ามันขาดสิ่งเหล่านั้นนะถ้าเกิดคอนเสิร์ตนี้มันจุดประกายตรงนี้ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการที่จะทำให้ระบบกระบวนการในระบบบริการสุขภาพของเราเนี่ยมันมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
ครับนั่นก็อาจจะเป็นส่วนที่อยากจะเสริมตรงนี้ด้วยครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณหมอเรนูครับในมือมีโปสการ์ดอยู่ด้วย อันนี้สำคัญมากนะฮะอยากให้พี่ๆสื่อมวลชนได้จดตรงนี้ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเรามีส่วนช่วยในการร่วมกันทำความดีได้คุณหมอเรนูอยากจะเสริมตรงนี้หน่อยไหมครับผมมีข้อมูลเพิ่มไม่เป็นไรครับคุณหมอช่วยชูโปสการ์ดให้หน่อยครับ นะฮะ
วันนี้นะคะเรามีโปสการ์ดนะคะ3แบบ3สีนะให้ทุกท่านหยิบไปได้คนละหลายๆแผ่นก็ได้นะคะแล้วท่านอยากจะทำความดีหรือฝันอยากจะทำอะไรกรุณาส่งโปสการ์ดแผ่นนี้นะคะไปที่บริษัทไลออนประเทศไทยจำกัดนะคะซึ่ง ท่านประธานจัดงานอาจารย์นายแพทย์มงคลณสงขลานะคะเป็นผู้ขอบริษัทไลออนสนับสนุนรายการนี้เป็นโปสการ์ดที่จะให้ทุกคนเขียนที่จะสืบทอดปณิธานว่าอยากจะทำความดีอะไรหลังจากท่านเขียนลงในบัตรนี้แล้วส่งไปที่บริษัทไลออนประเทศไทยจำกัดนะคะทางทีมงานจะรวบรวม ความฝันหรือสิ่งที่ท่านอยากจะทำความดีที่ท่านตั้งใจจะให้แก่สังคมนะคะ รวมกันแล้วกำหนดเป็นโครงการกิจกรรมต่างๆโดยบริษัทไลออนเนี่ยจะให้ เงินสนับสนุนกองทุนที่จะจัดกิจกรรมนี้9 บาทต่อโปสการ์ด1แผ่นที่ท่านส่งไปนะคะทางทีมงานก็จะรวบรวม มาทำกิจกรรมเพื่อบำเพ็ญประโยชน์ให้สาธารณกุศลต่อไปเพื่อที่จะสืบสานปณิธานของอาจารย์นายแพทย์สงวนวิทยารัมพงศ์ค่ะ
ขอบคุณครับ คือนอกจากทุกคนที่มาที่นี่วันนี้ได้อยู่แล้วนะ แต่ถามว่าคนอื่นที่ไปร่วมคอนเสิร์ตจะได้ยังไง คือไม่ยากนะครับ ซื้อบัตรจองบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยนะ ก่อนวันที่ 25 กันยายนนะฮะ แล้วพอไปถึงที่ตัวคอนเสิร์ตเองแล้วเนี่ยเขาจะมีบัตรโปสการ์ดนี้ไว้ให้ ไม่ใช่แบบว่าเขียนชื่อที่อยู่คุณแล้วส่งไปชิงโชคไม่ใช่นะฮะ ทางด้านหลังจะเขียนว่าข้าพเจ้ามีเจตนารมณ์จะทำความดีโดยจุดจุดจุด แล้วแต่ความดีที่ทุกคนอยากทำนะครับ เขียนเขียนเขียนปุ๊บแล้วส่งไปต้องส่งให้ถึงที่บริษัทไลออนนะฮะ ต้องส่งไปถึงปั๊บเนี่ย9 บาทจะไปสานต่อความฝันในการทำความดีนั่นเอง ทุกคนเข้าใจนะครับ พี่ๆสื่อมวลชนแขกที่มาที่นี่หยิบวันนี้ไปได้ฟรี แต่คนที่มาร่วมคอนเสิร์ตหลังจากนี้เป็นต้นไปวันที่ 25 กันยายน ซื้อบัตรแล้วไปรับที่งานก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ขอให้ความดีของคุณเนี่ยส่งไปถึงสายตาของอีกหลายคนสำคัญที่จะสามารถประสานความฝันนั้น ให้กลายเป็นความดีได้จริงขอบคุณมากเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ คุณหมอครับ อยากจะกล่าวอะไรถึงสื่อมวลชนและแขกที่มาร่วมงานเกี่ยวกับคอนเสิร์ตของแสงดาวแห่งศรัทธาไหมครับเชิญครับ
อยากจะฝากน้องๆทุกคนนะคะว่า ช่วยกันสานฝันสานสร้างความศรัทธาตรงนี้ให้มันยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นเพื่อพวกเราทุกคนเพื่อลูกหลานของเราเพื่อตัวเราเองเพื่อสังคมของเรานะคะเป็นตามความฝันของพี่หวนช่วยกันนะคะคนละไม้ละมือโดยทุกๆวิถีทางที่คุณทำได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ และขอบคุณทั้ง 4 ท่านเลยครับคุณหมอครับคุณหมออยากจะเสริมได้เลยครับ
ค่ะเดี๋ยวขอนิดนึงนะคะ
เชิญครับ
งานนี้คงจะสำเร็จขึ้นไม่ได้นะคะถ้าเราไม่ได้ขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีคุณาประการกับมูลนิธิมิตรภาพบำบัดนะคะดิฉันต้องขอ เรียนว่าแนวคิดของการจัดงานคอนเสิร์ตนี้เราจะเห็นว่ามีศิลปิน ป๊อปและศิลปินเพื่อชีวิตผสมผสานเนี่ยนะคะอันนี้เป็นแนวคิดที่ทางคณะผู้จัดงานแล้วก็ทีมงานเนี่ยนะคะต้องการให้เห็นถึงการทำงานร่วมกันในหลาย generation นะคะซึ่งเห็นถึงความแตกต่างที่สามารถผสมผสานกันได้อย่างลงตัวกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวนะคะและการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยคงจะไม่สำเร็จอย่างที่เรียนแล้วในเบื้องต้นหากขาดท่านผู้สนับสนุนทั้งหลายเหล่านี้นะคะในนามของมูลนิธิมิตรภาพบำบัดและคณะกรรมการจัดงานต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะคะได้แก่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะซึ่งเป็นกัลยาณมิตรของมูลนิธิ
ครับ
ที่ให้เราทั้งกายใจเอื้อเฟื้อมูลนิธิมาโดยตลอดนะคะทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการนะคะแล้วต้องขอขอบคุณบริษัทไลออนประเทศไทยจำกัดนะคะขอบคุณบริษัท
ครับ
PM Center โดยคุณสุรีคุณาวงศ์นะคะกรรมการผู้จัดการซึ่งเป็นกัลยาณมิตรที่ดีคนหนึ่งของมูลนิธินะคะที่สนับสนุนกำลังกายกำลังใจแล้วก็กำลังทรัพย์และขอขอบคุณกลุ่มศิลปะ ดนตรีกวีประชาชนนะคะโดยคุณไก่คุณซันขอขอบคุณบริษัทแม่น้ำร้อยสาย Organizer ของเรานะคะขอบคุณองค์การเภสัชกรรม สำนักงานคณะกรรมการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.บริษัทพรีมาโกจำกัดธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารกรุงเทพจำกัดบริษัท AIS ศิลปินทุกท่านและที่ขาดไม่ได้คือทันตแพทย์หญิงอบพิวรรณนิตยารำพงศ์นะคะภรรยาคุณหมอสงวนแล้วก็พี่ชายของคุณหมอสงวนคุณสมศักดิ์นิตยารำพงศ์นะคะและญาติพี่น้องถึงแม้จะไม่ได้มาร่วมงานนี้นะคะท่านก็สนับสนุนเราตลอดมาค่ะและขอขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่านค่ะที่มาร่วมแถลงข่าวในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้กับ ผู้ที่ร่วมจัดสร้างคอนเสิร์ตทุกท่านเลยนะครับขอบคุณคุณหมอเรนูมากหน้าที่ผมสบายมากเลยนะครับคุณหมอขอบคุณให้เสร็จปั๊บเลยเอาอย่างนี้ไหนๆคุณหมอทั้งสี่ท่านอยู่บนเวทีแล้วผมขออนุญาตนะครับพี่ๆสื่อมวลชนครับถ่ายภาพร่วมกันทีมงานครับเคลียร์เก้าอี้ครับคุณหมอขอเรียนเชิญนะครับ